อากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ อีกช่องหนึ่งก็ไทยอีสาน fishing ครับนำพี่น้อง เอา เฮาก็สิติดตามกันได้ทั้งสองช่องเด้อพี่น้อง และก็สองช่องทางครับผม อ่าทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook เด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอฝากไว้นำนะพี่น้องในอ้อมอกอ้อมใจนะว่าซั่น เอามื้อนี้ลุงโบได้มีโอกาสอ่ามาทางกาฬสินธุ์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อำเภอหนองกรุงศรีว่าซั่น เอาเฮามาเบิ่งกันครับผม อ่าเซียนแหเฮาเป็นจังไดคึกคักครับมื้อนี้ปานเอาบุญพี่น้อง อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นบรรยากาศครับผม อ่าลุงโบก็นั่งถ่ายทำอยู่เทิงเถียงนาน้อย เอาเบิ่งกันครับ <coughs> ว่าเป็นจังไดครับ ถือว่าคึกคักครับผมเอาอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันว่าซั่น เป็นจังไดครับผมเนี่ยก็คือบรรยากาศครับผมหาอยู่หากินครับ อ่า อ่าได้ยินว่า อ่าทาง อ่ากาฬสินธุ์ป่าขึ้นว่าซั่นอ่าออกมาแต่เช้าพี่น้อง ส่วนสิมาฮอดก็สี่โมงเช้าครับ เหยียบเที่ยงแล้วพี่น้องเอา แต่ว่าจังใดก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม อ่าว่าเป็นจังใดครับได้กันบ่ว่าซั่น อ่าปลา เอา เนี่ยคือบรรยากาศครับผมเอา หว่านแหลงไปแล้วครับ อันนี้มุมหนึ่งครับผมหาเบิ่งว่าได้บ่ว่าซั่นหลังจากหว่านลงไปแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ มาบ่ มาบ่เอ้าพอได้ครับพี่น้องเห็นตัวปลาน้ำเขาอยู่ครับ เอาสุดยอด <coughs> บาทละโตก็ยังดีก็ว่าได้ว่าซั่นนะ ได้บาทละโตพี่น้อง เอาดีก็บ่ได้ครับ สุดยอดครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ อ่ะจังหวะนี้ครับ ได้บ่ได้บ่ได้บ่ เอ้าพอได้ครับจังหวะนี้ก็พอได้พี่น้องอ้าวสุดยอด อ่าดีใจน้ำเล่าครับพี่น้อง ได้บ่ท่านเหมือนกันครับผม ได้บ่ เอาพอเห็นตัวปลาครับได้ทีละตัวสองตัวยังดีก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเอา สุดยอด <coughs> สุดยอดสุดยอด อ่า ปลากระตัวน้อยว่าซั่นเออ ตัวน้อยคือตัวบ่ใหญ่เนี่ยพี่น้อง เอา พอได้กันอยู่ดีพี่น้องไปแล้วครับ อ่าพอได้พอได้ วันนี้ไม่ได้ได้บ่แหนี่ เอา พอเห็นตัวปลาครับ เอา อ่ะยกใส่กล้องเลยนะแม่เด้อ เอา พอได้ครับพอได้ครับ ไปแล้วครับผมเอา มึงอย่างว่านี่ครับไอ้พอยกใส่กล้องเลยเด้อ ว่าได้หลายซ้ำใดครับผม เอา มื้อนี้เฮามาทั้งหนองกรุงศรี อากาฬสินธุ์พี่น้องเออ ปลากะมื้อนี้ก็จัดว่าปลาตัวใหญ่ดีอยู่ครับปลาขาวซอยกับตัวใหญ่พี่น้อง อ่า ปลา ขาวอีแปงกับตัวใหญ่ครับ อ่า สุดยอดครับสุดยอด อ่าได้ฮอดปลากายได้ฮอดปลาตอง อ่าปลาตองกายน้อยปลาตองแกบก็มีว่าซ่านเอา ได้ตัวหนึ่งว่าเอาตัวหนึ่งกับปลาคือเก่าล่ะพี่น้องอย่าว่าเถาะว่าซั่น อ่ะเบิ่งกันเรื่อยๆครับผม อ่า อ่ะ ตอนนี้ก็ เอามาแหกสีเขียวเฮา เป็นไงเป็นไงคือได้ยินแต่เสียงหัวมันจังได ใส่ เอาได้ยินแต่เสียงหัวล้อว่าซ่านพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับพ่อใจร้ายว่าซ่านเอา เนี่ยคือบรรยากาศครับคึกคักครับปาดเอางานบุญพี่น้อง โอ้ยแห่มาครับวานแตกดีพี่น้อง เออ มีกะ มาหาอยู่หากินน้ำ อ่ามาม่วนมาซืนน้ำพี่น้องพบพ่อหมู่พวกครับเพื่อนฝูงพี่น้อง อ่าเสี้ยนแหน้ำกันว่าซั่น อ่าฟังเท่านี้แหค่อนข้างจะหลายครับสะดุ้งบ่ค่อยเห็นครับหม้องนี้ มีแต่แหครับผมเอา เอาได้บ่ยกไก่เบิ่งนะ เอาตกจ่อยโอ้ยก็พอได้อยู่ครับพอได้เห็นตัวปลาของเขาอยู่ว่าซั่นนะ ฮะ อ่ะมึงว่าสิได้ปลาป่ะครับ มาได้ปะ ได้ตัวหนึ่งมาซะกันพี่น้อง